ไม่ใช่เล่นๆ พุตานก็มายืนรอพี่หมื่นที่ท่าน้ำค่ะ เอ้ยไม่ใช่นี่พี่เองค่ะไม่ใช่เล่นๆนะคะเจอกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้ค่ะบรรยากาศดีมากเลยทำตามสัญญาที่บอกไว้ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าวันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะพี่จะพามาเที่ยวตลาดหลวงปู่ทวดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเทศกาลลอยกระทงด้วยนะคะบรรยากาศก็จะดีเป็นพิเศษค่ะจริงๆตลาดเนี้ยพี่เคยมาหลายครั้งแล้วแต่ว่าไม่เคยมาในบรรยากาศเย็นๆโพลเพลโพลเพลแบบนี้เลยบอกได้เลยว่าสวยงามแล้วก็น่าถ่ายรูปมากๆนะคะและตลาดต้องชมแห่งนี้เนี่ยก็อยู่ในโครงการพาณิชย์ ให้อะไรคะทายให้อะไรคะ ให้ท่าค่ะทุกคนท่านี่คือไม่ใช่แบบว่าท่าแอคอะไรอย่างงี้นะหมายถึงให้ท่าคือท่าน้ำให้เราได้ไปลอยกระทงตามท่าต่างๆกันนั่นเองนะคะตอนนี้พี่อยู่ที่ท่าตลาดต้องชมหลวงปู่ทวดนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะลอยกระทงเนี่ยเราไปเดินหาของกินกันก่อนทุกคนเพราะว่าที่ผ่านมาของกินน่ากินแล้วก็เยอะมากตามมาค่ะ ทุกคนมาถึงก็เติมหวานก่อนเลยค่ะตรงนี้ขนมวงทุกคนจิ้มจิ้ม มันเป็นแบบคล้ายๆโดนัทไทยอะนึกออกมาเธอด้านบนเป็นน้ำตาลอ้อยใช่ไหมคะ พูดไม่ได้ยังปาก เสียงอะไรเหมือนเรือหางยาวแล่นแถวนี้เลยทุกคน ว้ายไม่ใช่เรือหางยาวค่ะเครื่องหมูทุบค่ะคุณน้องสวัสดีค่ะคนสวย ชื่อร้านอะไรชื่อร้านหมูทุบแม่บัวเผื่อนอันนี้เป็นแม่บัวเผื่อนปะจ๊ะ ไม่ใช่ อุ๊ยอันนี้ทุบสดๆแล้วก็นี่คือขายแบบนี้เลยเหรอ หอมปรุงรสกำลังอร่อยทุกคน อร่อยอะ เลเข้ามาจ้าแม่ค้าสวยๆนานๆจะทำทีจ้า เอาแล้วเอาแล้วหกไหมหกไหม อุ้ยปิดเลยจ้า ทองม้วนไหมจ้าทองม้วนสดเปิดได้ยังจ้า แป๊บหนึ่ง ประมาณนี้ประมาณนี้อุ๊ยแล้วทำยังไงวะ ยังไงวะเดี๋ยว เดี๋ยวนี่ ว่าไป ว่าไปทุกคน
ไม่
เชิญค่ะ เชิญค่ะ ทองม้วนสดค่ะ สดกว่าทองม้วนก็ต้องแม่ค้าแล้วค่ะ ร้านชื่อร้านอะไรนะจ๊ะแม่คะร้านรวยทองเข้ามาตลาดหลวงปู่ทวดเดินมาประมาณ 19 ร้านอยู่ขวามือเอาเลย โอ้โหช็อกเลยค่ะ เจอแบบนี้ก็ช็อกสิคะช็อก price เลยค่ะ เพราะว่าพีมาตลาดหลวงปู่ทวดกี่ครั้งนะคะ ไม่เคยเจอแบบนี้นี่เป็นครั้งแรกค่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวไปนะคะสำหรับ DIT Outlet มีสินค้าที่ราคาประหยัดราคาถูกชัวร์ๆนะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามเข้าไปดูเลย อันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูก อันนั้นก็ถูก อันนี้ก็ถูก โอ้ยถูกจนเสียงเปลี่ยนเลยค่ะทุกคนตั้งสติก่อนค่ะ เพราะว่าของน่าซื้อไปหมดเลย DIT Outlet นะคะ เขาขายสินค้าอุปโภคบริโภค ก็เป็นสินค้าราคาถูกจากโครงการธงฟ้าราคาประหยัดนั่นเองนะคะช็อปก็คืออยู่หน้าทางเข้าตลาดต้องชมตลาดหลวงปู่ทวดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีสินค้าจากโครงการต่างๆ ภายใต้ของความส่งเสริมของกรมการค้าภายในด้วย อย่างเช่น หมู่บ้านทำมาค้าขายแบบนี้ เดี๋ยวไปดูดีกว่า โอ้ยกินอิ่มแล้วก็มานั่งปล่อยตัวปล่อยใจริมน้ำแบบเนี้ยโอ้มันชิลจริง ๆ เลยค่ะทุกคนบรรยากาศก็ดีดีนะคะ ถ้าใครอยากจะมาดื่มด่ำบรรยากาศดีๆแบบนี้มาได้ที่ตลาดหลวงปู่ทวดตลาดต้องชมในความส่งเสริมของกรมการค้าภายในค่ะ ถือว่าเป็นการช่วยสร้างรายได้แล้วก็ขยายโอกาสให้กับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ผู้ประกอบการตลาดด้วยนะคะ ตามนโยบายของรัฐบาลเขานั่นเองกรมการค้าภายในดูแลเรื่องตลาดต้องชมแล้วนะคะ ยังดูแลเศรษฐกิจฐานรากกับโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายอีกทุกคน เร็วๆนี้นะคะ ในวันที่ 1 ถึงวันที่ 6 ธันวาค่ะ จะมีการนำหมู่บ้านทำมาค้าขายทั่วประเทศมาจัดอยู่ใจกลางกรุงเทพที่ไอคอนสยามนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมบรรยากาศงานนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกับไม่ใช่เล่นได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ที่ไอคอนสยามจ้า บ๊ายบาย